ศัพท์ชีววิทยาในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า Carnivorous plant หรือ Insectivorous plant นั่นเองครับ แปลว่าพืชกินเนื้อหรือพืชกินแมลง โดยทั่วไปแล้วพืชจะดูดซึมแร่ธาตุในดิน หรือดูดซึมพลังงานแสงเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนำมาผลิตเป็นพลังงานหรือปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตใช่ไหมฮะ แต่ด้วยความที่พืชกลุ่มนี้เนี่ยมันอยู่ในดินที่แร่ธาตุไม่เพียงพอ หรือแสงแดดไม่เพียงพอทำให้มันต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนเนาะ อย่างหนึ่งที่มันทำได้เลยก็คือการกินแมลงนั่นเอง วิธีการกินของมันก็คือมันจะล่อแมลงเข้ามาจับในอวัยวะพิเศษ จากนั้นแมลงก็จะติดกับใช่ไหม แล้วก็หลั่งน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยแมลงเหล่านั้นให้กลายเป็นแร่ธาตุที่พืชนั้นต้องการนั่นเองครับ ตัวอย่างของพืชกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีหม้อข้าวหม้อแกงลิง กาบหอยแครงแล้วก็หยากน้ำค้าง นี่คือความน่าทึ่งอย่างหนึ่งที่แม้แต่พืชเนี่ยมันก็ยังเลือกที่จะกินสัตว์วิวัฒนาการข้างหน้าพืชอาจจะลุกขึ้นมากินมนุษยชาติก็ได้